คดีนี้ไปดูคนไข้เมียคนไข้กับหมอเป็นเรื่องเลย
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนมีชายเป็นโรคริดสีดวงทวารก็ไปหาหมอ
คุณเมียกำลังโวยวายหมอที่รักษาฤทธิ์สีดวงให้สามีอยู่โวยว่ายังไงไปดูครับ
อะไรเนี่ยหมอผัวฉันเป็นฤทธิ์สีดวงบอกมารักษาสองสามทีก็หายนี่มาเป็นสิบทีแล้วยังไม่หายเลยหมอรักษายังไง
เอาเอาใจเย็นๆใจเย็นๆเจ๊
ใจเย็นนะครับ คุณไม่ได้ทายาตามที่หมอสั่งหรือเปล่าเลยไม่หายสักทีเนี่ย
ทาสิทำไมยังไม่ทานี่ฉันทาเองกับมือเลยนะเนี่ยยาที่หมอให้มาเนี่ย
โอ้ทาเอง
เอาไหนไหนลองทาให้หมอดูหน่อยทาไง
ทายังไงครับ
เฮ้ยก้มโค้งสิ
อ่ะเฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวหมอเขาไม่เชื่อขึ้นไปเลยไป
โอ้ยโอ้ย
ก้มโค้ง
ทาให้ดูด้วยเอา
เนี่ยยาหมอแล้วก็ทาอย่างเงี้ย
อ่ะ อู้ ทาเองแบบนี้เลยเหรอโอ้โห
ฮะนี่ทาอย่างเงี้ยทาอย่างเงี้ย
อุ้ยมีปั่นด้วยปั่นเป็นเครื่องบดหมูเลยเฮ้ยโอ้โหพังพัง
นี่นี่คุณแทงเข้าไปในรูเลยเหรอ
ไม่ใช่สิไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อ
ฤทธิ์สีดวงเนี่ยนะไม่หายครับไส้จะพังไหมล่ะเนี่ย
พูดอย่างนี้พังพอดีเลย คนไข้เป็นไงบ้างครับ
เอาเอาเฮ้ยลงไปแล้วโอ้โห บ้าบอทายาแก้ริดสีดวงแบบนี้ริดสีดวงก็ไม่หายครับปั่นจนพันกับไส้พังหมดแล้วโอ้โหอย่างเงี้ยพังปังปังพินาศนะ
หมอก็ถามว่าทายังไงหมอก็แนะนำว่าเวลาทานี่เขาให้เอานิ้วธรรมดาเนี่ยทาเขาก็เอาไม้ปั่นหูเนี่ยแตะยาแล้วก็ทำให้หมอดูทาแรงมากเลยปั่นปั่นไปหมอเห็นดังนั้นก็อ๋อเขาทาผิดวิธีเขาให้ทาเบาๆธรรมดานี่แกเอาไม้ปั่นแล้วก็ปั่นเต็มที่เลยเลยเป็นแผลตลอดก็เลยไม่หาย
ผมว่าโดนอย่างนี้ฤทธิ์สีดวงไม่หายแต่ใจหายหายหมดเลย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องไม่หายเพราะทายาผิด